เมื่อประเทศถูกยึดครองอย่างโหดเหี้ยม ทำให้ขาดน้ำ อาหาร และสำหรับผู้ที่ไม่มีประโยชน์ก็จะถูกกำจัดทิ้ง ซึ่งนั่นก็คือ เด็ก คนแก่ และสตรีมีครรภ์ มีอาพร้อมกับสตรีมีครรภ์อีกหลายคน พยายามหาวิธีหนีออกจากประเทศเผด็จการอย่างสิ้นหวัง เธอได้เข้าไปซ่อนตัวอยู่ที่ตู้คอนเทนเนอร์บนเรือขนาดใหญ่ ซึ่งเรือนั้นกำลังมุ่งหน้าไปที่ไอร์แลนด์ แต่หารู้ไม่ว่า เมื่อเรือได้แล่นออกไปกลางมหาสมุทร ต้องเผชิญหน้ากับพายุรุนแรงพัดเธอลงทะเลมา เธอต้องติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์กลางทะเลเดียวดาย พร้อมกับท้องของเธอที่พร้อมจะคลอดลูกออกมา เธอจะรอดชีวิตออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ได้หรือไม่ เข้าไปรับชมกันครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเรา Onlyfun และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า Nowhere สองพันยี่สิบสาม เรื่องราวจะเป็นยังไงเข้าไปรับชมกันครับ เรื่องราวได้เริ่มต้นที่ยุคดิสโทเปียของสเปน ได้ถูกกลุ่มรีเจมยึดครองอย่างโหดเหี้ยม ทำให้ขาดน้ำ อาหาร สำหรับผู้ที่ไม่มีประโยชน์ก็จะถูกกำจัดทิ้ง ซึ่งนั่นก็คือ เด็ก คนแก่ และสตรีมีครรภ์ ทุกคนที่กำลังมีชีวิตอยู่ พยายามหาวิธีออกจากประเทศเผด็จการอย่างสิ้นหวัง เพื่อรักษาชีวิตตัวเองไว้ หนึ่งในนั้นมีนิโคกับมีอาที่กำลังหลบหนีอยู่ด้วย เขาจ่ายเงินมาเพื่อให้พวกเขาทั้งสองคนได้หนีออกจากประเทศนี้ ทั้งหมดเดินหลบหนีตามซอกตู้คอนเทนเนอร์เพื่อไม่ให้ถูกจับตัว เมื่อมาถึงปลายทางที่เริ่มจะเดินทาง หนึ่งในกลุ่มคนที่พามาแจ้งว่า เขาต้องจ่ายเงินมากกว่านี้เพื่อจะได้หนีออกไป เพราะสถานการณ์ตอนนี้ยิ่งเสี่ยงยิ่งต้องจ่ายแพงขึ้น ด้านนิโคบอกว่าตอนแรกไม่ได้ตกลงกันแบบนี้ ตอนนี้เขาไม่มีเงินติดตัวแล้วจะให้ทำยังไง ด้านกลุ่มคนที่พามาเมื่อเห็นแหวนก็บอกให้เอาแหวนมาแทนก็ได้ ตอนแรกมีอาก็จะไม่ยอมให้แหวนไป แต่ทางเลือกของทุกคู่ก็ไม่มีแล้ว ทั้งคู่ต้องรีบออกไปจากประเทศนี้โดยเร็วที่สุด ทั้งคู่เดินมาขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ที่จะพาเขาออกไปจากประเทศนี้ เมื่อเขาเข้ามาในตู้คอนเทนเนอร์ พวกเขาก็ได้เจอกับคนอื่นๆที่กำลังต้องการออกจากประเทศนี้เหมือนกับพวกเขา รัฐบาลต้องการตามล่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เพื่อลดประชากรประเทศ และมีอาก็คือเป้าหมายที่ทางการต้องการเช่นเดียวกัน เมื่อรถขับมาถึงจุดเปลี่ยนเพื่อระบายคน ขณะที่ตู้คอนเทนเนอร์ได้เปิดออกมานั้น กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ด้านนอกวิ่งกรูเข้ามาเพื่อจะแย่งกันเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งอยู่ ความวุ่นวายหนีตายได้เกิดขึ้นทันที ทั้งหมดกำลังจะแย่งเพื่อเข้าไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ตู้เดียวกัน ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น หัวหน้ากลุ่มคนที่พามาแจ้งว่าจะมีรถอีกคันหนึ่งมารับ และให้แบ่งคนที่อยู่ในตู้นั้นออกมาครึ่งหนึ่ง นิโคถูกแยกออกมาจากมีอา เขาพยายามแจ้งว่าเขาอยู่ในตู้นี้ตั้งแต่แรกแล้ว แต่พวกกลุ่มนั้นไม่ยอมฟังและบังคับให้นิโคออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์นั้น ระหว่างที่รถกำลังเดินทาง ตอนนี้ข้างนอกเกิดการจลาจลในเมืองขึ้น ผู้คนต่างออกมาต่อสู้กับทางรัฐบาล ประชาชนบาดเจ็บล้มตายกันเป็นจำนวนมาก ผู้หญิง คนท้อง เด็ก ถูกรัฐบาลจับตัวไปโดยไม่มีทางเลือก มีอาได้แต่แอบมองอยู่ด้านในตู้คอนเทนเนอร์ด้วยความช้ำใจ ขบวนรถตู้คอนเทนเนอร์ได้ขับมาจอดที่ด่านด่านหนึ่งนอกเมือง หัวหน้าด่านแจ้งว่าให้คนขับรถลงมาและแสดงเอกสารให้กับเขาดู เจ้าหน้าที่ด่านแจ้งว่าจะขอตรวจสอบในตู้คอนเทนเนอร์ แต่คนขับรถแสดงท่าทีมีพิรุธพยายามจะไม่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจ เจ้าหน้าที่ได้เดินเข้าไปตรวจในตู้คอนเทนเนอร์อย่างละเอียด ในขณะที่ทุกคนในตู้คอนเทนเนอร์ได้เข้าไปแอบริมด้านในตู้คอนเทนเนอร์อีกฝั่งหนึ่งที่มีผนังกั้นเอาไว้ ทุกคนที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์หวาดกลัวจนไม่กล้าแม้แต่ที่จะหายใจ หัวหน้าด่านได้ให้ลูกน้องยิงเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ด้านใน เหมือนเขาจะรู้ว่ากำลังมีคนแอบอยู่ด้านในนั้น เมื่อลูกน้องยิงปืนเข้าไปสองนัด ด้านในที่ไม่ทันได้ตั้งตัวก็เกิดมีเสียงตกใจดังขึ้น หัวหน้าด่านรู้ได้ทันทีว่าข้างในมีคนแอบอยู่แน่นอน หัวหน้าด่านกลับเข้ามาในตู้คอนเทนเนอร์อีกครั้ง และบอกให้ทุกคนออกมามอบตัวซะโดยดี เขาจะไม่ทำลายทุกคน แต่ถ้าไม่ยอมออกมา เขาสามารถที่จะยิงทุกคนได้เลย เพราะขัดขืนเจ้าหน้าที่ ขณะที่ทุกคนกำลังตัดสินใจจะออกไปมอบตัวดีหรือไม่ มีอาตัดสินใจปีนขึ้นไปบนกล่องลังเพื่อที่จะซ่อนตัว เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าไม่ออกมามอบตัวเขาจะต้องลงมือยิงแล้ว ขณะที่ทุกอย่างยังดูเงียบ ไม่นานก็มีคนกล้าออกมามอบตัวเป็นคนแรก เมื่อหัวหน้าด่านได้ยินว่ามีคนออกมามอบตัว เขาก็หันกลับไปที่ตู้คอนเทนเนอร์นั้นทันที เขาทักทายกับเธอคนนั้นไม่กี่คำ และก็ได้เล็งปืนไปที่หญิงคนนั้นทันที เสียงปืนที่ดังขึ้นทำให้ทุกคนตกใจ ในขณะที่มีอากำลังบอกให้ผู้หญิงอีกคนขึ้นมาแอบกับเธอ ทันใดนั้นหัวหน้าด่านก็ได้สั่งให้ลูกน้องจัดการทุกคนทันที เสียงปืนที่ดังขึ้นไม่ขาดสายทำให้มีอาเห็นทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า แม้แต่เด็กน้อยที่รอดชีวิตออกมาได้ เขาก็ไม่ปล่อยให้มีชีวิตอยู่ หัวหน้าด่านสั่งให้ลูกน้องเก็บกวาดให้เรียบร้อย แล้วเก็บของมีค่าทุกคนออกมา มีอาได้แอบอยู่บนกล่องลังจนเจ้าหน้าที่เก็บกวาดเรียบร้อย ตู้คอนเทนเนอร์ได้ถูกปิดไปอีกครั้ง มีอาโทรหานิโคด้วยความเป็นห่วง และบอกให้เขารีบหาที่ซ่อนตัว เพราะเจ้าหน้าที่กำจัดทุกคนที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์ได้ถูกขับมาส่งที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง ขณะที่ตู้คอนเทนเนอร์กำลังถูกยกขึ้นเรือ มีอาได้โทรหานิโคด้วยความเป็นห่วง แต่เบอร์ของเขาก็ไม่สามารถติดต่อได้ในตอนนี้ มีอาได้ฝากข้อความถึงนิโค และแจ้งว่าเธอได้มาอยู่ที่ท่าเรือแล้ว และได้สอบถามว่านิโคอยู่ที่ไหน ถ้าได้ฟังข้อความนี้แล้วช่วยโทรกลับมาหาเธอด้วย มีอาได้มองออกไปข้างนอกผ่านรูเล็กๆข้างตู้คอนเทนเนอร์ เธอพบว่าเธอกำลังอยู่บนเรือขนตู้คอนเทนเนอร์ลำหนึ่ง และกำลังมุ่งหน้าออกไปกลางทะเล มีอาเผลอหลับเพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เธอได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะรู้สึกว่าตู้คอนเทนเนอร์กำลังเคลื่อนที่ ตอนนี้เรือได้เจอกับพายุใหญ่กลางทะเล มีอาพยายามทรงตัวอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ แต่เธอก็ต้านแรงเหวี่ยงไม่ไหว เธอพยายามร้องเรียกให้คนอื่นมาช่วยเธอ แต่นั่นก็ไม่มีใครได้ยินเสียงเธอเลย ด้วยความรุนแรงของพายุทำให้ตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่บนเรือถูกซัดลงลงกลางทะเล มีอาต้านทานแรงพายุไม่ไหว เขาถูกคลื่นกระแทกจนเขานั้นสลบไป มีอาตื่นขึ้นมาอีกครั้งท่ามกลางน้ำทะเล เธอสังเกตรอบๆตัวเธอก็พบว่าอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ที่มีน้ำอยู่ มีอามองออกไปข้างนอกก็พบว่าเธออยู่ข้ามกลางทะเล มองไปรอบๆก็พบกับตู้คอนเทนเนอร์ตู้หนึ่งที่อยู่รอบตัวเธอ เธอพยายามโทรหานิโค แต่โทรศัพท์ของเธอนั้นใช้การไม่ได้ มีอาหยิบโทรศัพท์จากถุงฉุกเฉินออกมาโทร แต่เธอนั้นไม่รู้รหัสจึงโทรไม่ได้ เธอพยายามคลำดูลูกของเธอว่ายังปลอดภัยดีหรือไม่ มีอาพยายามหาสิ่งที่สามารถใช้ได้ในตู้คอนเทนเนอร์ แต่ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยที่สามารถเอามาใช้ได้ เธอพยายามปิดรูรั่วไม่ให้น้ำทะเลเข้ามาในตู้คอนเทนเนอร์ ขณะที่เธอกำลังสำรวจในตู้คอนเทนเนอร์อยู่นั้น เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้น เธอจึงรีบไปส่องดูที่รูข้างๆตู้ เมื่อเธอมองออกไปข้างนอกก็พบตู้คอนเทนเนอร์อีกตู้หนึ่งที่กำลังจะจมลงไปในทะเล มีอาจำได้ว่าตู้ที่สามีเธอเข้าไปอยู่นั้นคือเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด และนั่นมันก็คือตู้ที่มีอาเห็น และกำลังมีเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นอยู่ มีอาพยายามเรียกร้องหานิโค โทรเข้าไปหาเขา แต่นั่นมันก็ไม่ทันแล้ว เมื่อตู้คอนเทนเนอร์ที่มีอาเห็นได้จมไปต่อหน้าต่อตาเธอ เธอได้แต่ร้องไห้ด้วยความเสียใจ และก็ทำอะไรไปไม่ได้มากกว่านี้ มีอาพยายามโทรหานิโคอีกครั้ง แต่โทรศัพท์ของนิโคก็ยังไม่สามารถติดต่อได้เหมือนเดิม มีอาพยายามเปิดกล่องไม้อีกกล่องที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ แต่เธอก็พบกับกล่องพลาสติกที่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีประโยชน์อะไรมากมาย เธอดึงยางกล่องพลาสติกออกมาเพื่อเอาไว้อุดรอยรั่วของตู้ ค้นหาสิ่งต่างๆจนเจอกับสายยางเส้นหนึ่ง เธอนำสายยางมาต่อออกไปข้างนอกตู้คอนเทนเนอร์ ใช้กล่องพลาสติกตักน้ำระบายออกไปผ่านสายยาง เพื่อไม่ให้น้ำเข้ามาในตู้คอนเทนเนอร์เยอะเกินไป เธอใช้สติกเกอร์แปะเตือนระดับน้ำที่เข้ามาในตู้คอนเทนเนอร์เป็นระยะระยะ พยายามโทรขอความช่วยเหลืออีกรอบแต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ ระหว่างที่เธอกำลังค้นหาสิ่งที่ใช้ได้ในตู้คอนเทนเนอร์อยู่นั้น ทันใดนั้นเอง ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมาที่มือถือของเธอ ปลายสายเป็นเสียงของนิโคที่โทรเข้ามา มีอาดีใจมากที่นิโคยังมีชีวิตอยู่ เธอได้บอกว่าเธอติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ที่ลอยอยู่กลางทะเล นิโคขอให้มีอาอดทนเพื่อลูกของเรา และเขาสัญญาว่าเขาจะมาช่วยเธอให้ได้ หลังจากนั้นนิโคก็วางสายไป หลังจากที่นิโควางสายไปนั้น มีอาก็ได้มีอาการปวดท้องที่จะคลอดทันที เธอบอกกับลูกในท้องว่าอย่าเพิ่งคลอดออกมาตอนนี้เลย พ่อของเขากำลังมาช่วยให้รออีกนิด แต่นั่นก็ไม่เป็นผล เมื่อข้างนอกพายุฝนที่กำลังเข้ามา และมีอาก็ปวดท้องคลอดจนแทบจะทนไม่ไหว เธอได้คลอดลูกออกมาท่ามกลางพายุด้วยความทรมาน และเธอได้ตั้งชื่อของลูกตามที่ทั้งคู่ตกลงกันไว้ว่า โนอา มีอาพยายามใช้สว่านที่มีอยู่เจาะไปด้านบนเพดานตู้คอนเทนเนอร์ เพื่อที่เธอจะออกไปข้างนอกให้ได้ ระหว่างที่เธอกำลังเจาะเสร็จนั้น แต่แล้วจู่ๆสว่านที่เธอใช้ก็แบตหมดไปเสียก่อน ทำให้เธอไม่สามารถที่จะเปิดตู้คอนเทนเนอร์ได้ เธอหยิบโทรศัพท์ของเธอมาใส่ซิมเข้าไปในเครื่อง เปิดโทรศัพท์แล้วก็พบว่าโทรศัพท์ของเธอยังติดอยู่ แต่เธอไม่สามารถปลดล็อกโทรศัพท์ของเธอได้ เพราะหน้าจอที่ไม่สมบูรณ์ เธอได้หมดความอดทนกับชีวิต พยายามขว้างข้าวของด้วยความโมโห ขณะที่เธอขว้างของอยู่นั้น เธอได้เจอกับมีดพกที่ในนั้นมีเลื่อยเล็กๆติดอยู่ด้วย เธอใช้มันเลื่อยตู้คอนเทนเนอร์ที่เหลืออยู่ทันที แต่ด้วยความที่เลื่อยมันเล็ก นั่นทำให้เธอต้องใช้แรงมาก และมือของเธอก็ต้องเต็มไปด้วยเลือดเพราะเลื่อยนั้น ตกดึกคืนนั้น เธอนอนท้องร้องด้วยความหิวโหยที่ไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน เธอเหลือบไปเห็นกล่องที่เก็บสายสะดือลูกไว้ และเธอได้หยิบมันมากินด้วยความหิวโหย ตอนเช้าเธอหยิบเลื่อยมาเลื่อยต่อ แต่ในขณะที่เธอเลื่อยอยู่นั้น เลื่อยที่เธอใช้ได้หักลงต่อหน้าต่อตาเธอ เธอหมดหนทางที่จะออกไปจากที่นี่แล้ว และเธอก็ได้สลบไปเพราะความเหนื่อยล้า เธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะฝนที่ตกหล่นกระทบหน้าเธอ เธอรีบใช้กล่องพลาสติกมาลองน้ำฝนไว้กินทันที ทันใดนั้น เธอพยายามใช้เชือกดึงให้แผ่นเหล็กออกมา และเธอก็สามารถดึงแผ่นเหล็กนั้นออกมาข้างนอกตู้คอนเทนเนอร์ได้ เธออุ้มลูกออกไปจากตู้คอนเทนเนอร์ทันที ระหว่างกำลังเปลี่ยนผ้าให้กับลูกนั้น เธอได้โยนผ้าที่มีอึลูกของเธอลงไปในทะเล เมื่อผ้าตกลงไปในน้ำ ทันใดนั้นได้มีปลาเข้ามากินทันที เธอมีความคิดที่จะจับปลาด้วยอึลูกของเธอ แต่เธอจะใช้วิธีไหนก็ไม่สามารถจับปลานั้นได้เลย เธอพยายามจนเธอหมดความอดทนกับมัน เธอมองขึ้นไปบนฟ้าเห็นเครื่องบินที่กำลังบินผ่านตัวเธอ เธอนึกได้ว่ามีจอทีวีที่เป็นกระจกอยู่ในตู้ เธอรีบลงไปเอามันมาส่งไปบนเครื่องบินเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ในขณะที่เธอก้าวขาออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ ขาเธอพลาดไปโดนกับคมเหล็กตู้คอนเทนเนอร์พอดี ทำให้ขาของเธอได้รับบาดเจ็บ เธอพยายามลุกขึ้นมาเพื่อส่องกระจกขอความช่วยเหลือ แต่นั่นก็ไม่มีใครสนใจเธอเลย มีอามัดเชือกร้อยเป็นตะข่ายเพื่อใช้ดักปลา เธอใช้ตะข่ายดักปลาได้สำเร็จอย่างที่เธอต้องการ ตอนนี้เธอมีอาหารสำหรับประทังชีวิตแล้ว เธอใช้กล่องพลาสติกเขียนข้อความขอความช่วยเหลือ และปล่อยมันลงไปกลางทะเลหลายๆใบ พยายามวิดน้ำออกจากตู้คอนเทนเนอร์เพื่อไม่ให้ตู้จม หยิบรูปขึ้นมาดูและพูดคุยกับลูก ตกกลางดึกคืนหนึ่ง เธอได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นที่เครื่องของเธอ ปลายสายเป็นนิโคที่โทรมาหามีอา นิโคบอกว่าเขาไม่สามารถมาหาเธอได้อีกแล้ว เพราะในระหว่างที่เขาหลบหนี เขาได้ถูกยิงและเสียเลือดไปจำนวนมาก มีอาได้บอกว่าอย่าทิ้งเขาสองคนไปเลย เพราะเขาเป็นคนที่ทำให้เธอรอดชีวิตมาได้ เธอได้บอกว่าเธอได้คลอดลูกแล้ว และตั้งชื่อว่าโนอาตามที่เขาต้องการ และไม่ทันได้คุยอะไรกันมาก โทรศัพท์ของมีอาก็ถูกตัดไปเพราะแบตหมดไปเสียก่อน มีอาเสียใจมากที่จะไม่ได้พบกับนิโคอีก เวลาผ่านไป เธอได้ใช้กล่องพลาสติกสร้างเป็นเรือเพื่อให้ลูกของเธอได้อยู่อาศัย เพราะเธอรู้ว่าตู้คอนเทนเนอร์อีกไม่นานคงจะจมแน่ๆ ขณะที่เธอกำลังอพยพ ตู้คอนเทนเนอร์ก็ได้เกิดรูรั่วขึ้นมาอีกที ทำให้น้ำเริ่มเข้ามาในตู้คอนเทนเนอร์เยอะแล้ว มีอาลงเข้าไปดูในตู้คอนเทนเนอร์อีกครั้ง ก็พบว่ากล่องช็อกโกแลตของเธอลอยอยู่ด้านในตู้คอนเทนเนอร์ เธอว่ายน้ำไปเอามันทันที ระหว่างที่เธอกำลังว่ายน้ำไปนั้น ขาของเธอก็ได้ไปพันกับเชือกที่อยู่ใต้น้ำ ทำให้เธอไม่สามารถขึ้นมาข้างบนได้ ประจวบกับตอนนั้นตู้คอนเทนเนอร์ก็ใกล้จะจมลงทันที มีอาพยายามใช้แรงที่มีอยู่ดำลงไปตัดเชือกที่พันขาเธอได้ ส่วนลูกของเธอที่อยู่ด้านนอกก็ลอยออกไปจากตู้คอนเทนเนอร์ทันที ในขณะที่เธอเอาตัวขึ้นมาจากตู้คอนเทนเนอร์ได้นั้น เธอพยายามมองหาลูกของเธอแต่ก็ไม่เจอ เธอร้องเรียกตะโกนสุดเสียงด้วยความเป็นห่วง หันไปทางไหนก็ไม่เจอกับลูกของเธอเพราะความมืด ในขณะที่เธอกำลังหมดหนทางที่จะหาลูกของเธอ ทันใดนั้นได้มีปลาวาฬตัวหนึ่งว่ายน้ำมาทางที่เธออยู่ ปลาวาฬตัวนั้นพยายามว่ายบอกทางให้เธอรู้ว่าลูกของเธออยู่ตรงไหน มันใช้หางตีน้ำเพื่อให้กระเด็นเข้าตาของลูกเธอเพื่อให้ลูกเธอร้อง เมื่อลูกของเธอร้อง ทันใดนั้น มีอาได้เห็นเรือของลูกเธอรออยู่ไม่ห่าง เธอรีบว่ายเข้าไปหาลูกทันที และเธอก็รู้ว่าปลาตัวนั้นช่วยเธอกับลูกไว้ มีอาลอยคออยู่กลางทะเลกับลูกหลายวัน เขาพกเนื้อปลามาเพื่อคอยให้กับนกนางนวล เมื่อนกนางนวลเห็นว่ามีอาหาร เหล่านกนางนวลก็แห่กันมากินปลาที่มีอาคอยเก็บไว้ให้ ขณะที่นกนางนวลกำลังรุมกินปลาอยู่นั้น มันก็ทำให้เรือประมงลำหนึ่งที่ลอยหาปลาอยู่กลางทะเลเห็น คนหาปลาที่อยู่บนเรือเห็นนกนางนวลเลยเข้าไปดูใกล้ๆ ทันใดนั้นเธอได้เจอกับเรือลำน้อยๆลำหนึ่งที่มีเด็กอยู่ข้างในด้วย ทุกคนตกใจที่มีเด็กลอยอยู่กลางทะเลเพียงคนเดียวเขาเอาผ้าออกจากหน้าเด็กก็พบว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่ เธอแปลกใจเห็นเชือกเส้นหนึ่งที่ผูกติดกับเด็กอยู่ เธอได้รีบสาวขึ้นมาทันที เมื่อสาวไปก็พบกับมีอาที่หมดสติไปแล้ว ทั้งคู่พยายามปั๊มหัวใจมีอา จนมีอาฟื้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง มีอาได้เจอกับลูกสาวตัวเองก็ดีใจที่เธอยังมีชีวิตอยู่ แล้วหนังก็ได้ตัดจบลงไป เป็นยังไงบ้างล่ะครับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พวกเราด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ